กราบสวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าป้าลุงลุง เทิงชาวไทยชาวลาว สาวสาวผู้อยู่ต่างแดน พวกเมียฝรั่งไฮโซบ่ไฮโซ โซเซโซเซ <laughs> เว้าม่วนนัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ พี่มาดามลาดพร้าวรักการปลูก กะสิมา เอ่อ ทำคลิปความทรงจำ เอ่อ ทำโคกหนองนาอยู่สระบุรีเนาะค่ะ หลัก อ่า ดั้งเดิมก็คือมักเลี้ยงเป็ด มักธรรมชาติเนาะค่ะ กินไก่บ่ กินไข่บ่หวาดบ่ไหวก็แตกเปาะแตกแปะออกมา จนได้สามสิบแปดโตนะคะ ทั้งหมดอยู่คอกนี่ค่ะ อาหารการกินก็ กินง่ายง่าย กินเม็ด อาหารเม็ดแหน่ กินผักแหน่ แว่ซื้อปลาไปปล่อยค่ะ ปลาทับทิม สี่สิบโตไปก่อน ก่อนหน้านั้นก็ลงเจ็ดสิบโตไปแล้ว ก่อนสิไปโคกหนองนาเนาะค่ะ เราก็ มา หาของฝากให้น้องปลา เพราะว่าสิเอาไปเลี้ยงแล้วก็ต้องมีอาหารก่อน ข้างข้างโรงเรียนข้างบ้านพี่มาดามนี่ประมาณหนึ่งกิโล มี โคกหนองนาคือกันค่ะ บ่อนเพิ่นไถ่งัวไถ่ควายมาเลี้ยงไว้เป็นเดิ่นนี่ค่ะ พี่มาดามก็รู้จักมักคุ้นกับ อ่า เจ้าของที่เจ้าของควายเจ้าของงัวทก จุดนี้เนาะค่ะ มันมีแหน
นี่เป็นอั่น
พี่มาดามก็มาตักแหน
แหนเนาะค่ะแหนกับบักไข่ผำบ้านเฮา นี่ พี่มาดามสิตักไปใส่คลอง โคกหนองนา อยู่สระบุรีเนาะ นี่นี่ค่ะเพื่อนๆหลายหลาย พุ่น บักไผ่ผำก็มีเด้ค่ะเพื่อนนี่นี่อันน้อยๆมันเป็นบักไผ่ผำพุ่นอีหล่าข่อย พุ่นคลองเขียวไปพูนน้ำบ่เน่าเด้ค่ะเพื่อนๆน้ำบ่เน่าเด้ มันเป็นอัน น้ำมันไหลมาจากเขื่อนเนาะ พุ่นลูกสาวข่อย มีบักไผ่ผำนำหมู่ล่ะ น้าหันมายิ้มสิคะ เฮ้ยลูกสาวข่อยน่าฮักตัวพุ่น เบิ่งเด้อ ว่าได้หลายแล้วแป๊บเดียวเต็มคุแล้ว อืม ไปให้หลาวใส่ลงเอาใส่ ลูกข่อยก็เก่ง เอาไปใส่โขงหนองนาเฮา ผลผลงาม นี่บ่อนนี่บักไข่ผำหลายหลายนี่ดำดำนี่บ่เป็นหยังเด้ ผุนกึดพึดไปทางผุน ฮะ ไปเฮานี่ล่ะไอ้ล่ะหันหน้ามาจุบจุบ โอเค
มาเดินมาดิอุ้ยอ้วนปูเลย ดูมันดูแหนนะเต็มหน้ามัน ดูแหนเต็มหน้ามัน อุ้ยข้างหลังก็เป็นแหนเป็นนอนแหนนี่ควายสีชมพู
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่สีชมพู
ควายดอน
สีชมพูอยู่
นี่ไงสีชมพูเนี่ยอันนั้นอ่ะอันนั้นน่ะควายผู้หญิงเห็นไหมตาตันตัวมันอ่ะ
ไม่ใช่
นี่นะเห็นตาตันตัวมันไหมเนี่ยควายผู้หญิง
มันมี
อันนั้นควายอันนี้ควายผู้ชายเห็นไหมตาตันตัวมันเป็นหำเหมือนพ่อเลย
นั่นเป็นพ่อนั่นเป็นผู้ชายนั่นเป็นผู้หญิงนั่นเป็น
เออ อันนี้
ผู้หญิง
เออนั่นน่ะเห็นมันดมตาตันตัวเนี่ย <laughs> อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่นี่
เราใกล้ได้ไหม
ฮะ
เราใกล้ได้ไหม
ไปได้เดินไปได้ เออ หัวใจของเธอก็สุขเกินพอ เอาส่งสีแดงขึ้นยานส่งสีแดงยานมันปิด ต้องเอาหญ้าเอาฟางมาให้มันลูก หน้าเอาฟางมาให้มันนู่น
นั่นภูเขาบ้านเราที่นู่นเขาขมิ้นเห็นไหม
นี่คืออาณาเขต ที่โคกหนองนาของพี่มาดามลาดพร้าวนะคะ นี่เป็นติดเขาติดคลองเนาะกะสิ มาพาชมหลังจากขุดคลองเฮ็ดโคกมาตั้งแต่มีนาเนาะมีนาเมษาสองเดือนกว่าพุ่นพ่อใหญ่เลานอนเอาแฮงล่ะค่ะเพื่อนๆเลาขับรถชั่วโมงกับ ยี่สิบห้านาที ก็ว่าให้นอนเอาแฮงก่อนเดี๋ยวสิไปเตรียมของท่าพุ่นฟูจิสระบุรีนะคะเนาะ ผู้ใดก็ถามว่าอยู่ไสยาย อยู่ตำบลท่าตูมอำเภอแก่งคอยสระบุรีค่ะเรือนพี่มาดามหลังนี้ เรือนหลังพู้นเป็นเรือนพี่ชายกับพี่สะใภ้ค่ะ ซื้อไม้ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเอาเองค่ะเบิดประมาณแสนนิดๆเนาะค่ะพู้นเพิ่นสิแล้วแล้ว เพิ่นก็เหลือแต่ไม้กันตกปลาของเราสิซื้อมาเป็นปลาทับทิมเนาะค่ะปลาทับทิมสี่สิบโต กะปลาหลายหลายรวมเป็นแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยโตเนาะค่ะอยู่คลองนี้ปล่อยได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วโตใหญ่ใหญ่ค่ะ อาหารการกินก็ให้เลากินผักกินหญ้า กินแหนกินขี้งัวขี้ควายแล้วที่เอามาลงคลองเนี่ยเนาะค่ะ นี่อันพี่นางพี่สะใภ้ว่าอั่นบัวอันเจ้าแตกเหง้าแล้วออกดอกแล้วเด้อาว่าซั้นนี่ค่ะนี่ เบิ่งลูกสาวข้อยมาตอนแรกก็ไอ้กางร่มว่าซั้นว่าอั่นร้อน บัวค่ะ แตกกอออกดอกงามงามเนาะ นี่พี่มาดามดึกใส่ได้เดือนเดือนกับยี่สิบมื้อค่ะ เกือบ มันก็นี่ออกดอกแล้ว ซื้อมาสิบกิโลนะคะมาหว่านลงคลองอันนี้สิเป็นกอ ตะไคร้ใหญ่เนาะค่ะพี่พี่มาดามก็เอาปลูกไว้ประมาณ เดือน เดือนกับยี่สิบ สามสิบสองเดือนบ่สองเดือนบ่บ่ฮอดบ่ตั้งแต่เมษา ปลูกเดือนเมษาเนาะ เมษาพฤษภา ประมาณได้เดือนหนึ่ง พู้นทางพู้นก็เป็นวิว บ่อนนี้ก็ปลูกบักพร้าวเนาะค่ะ โอ้ย คือบ่ได้เลี้ยงปลาเร็วแท้พ่อใหญ่นี่ แหนที่พี่มาดามไปตักมากับลูกสาว พ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดเทลงเบิดว่าซั้น นี่ก็เป็นขี้งัวนะคะ ขี้งัวก็เป็นหญ้าให้เลาซนเนาะ ให้ปลาเลาซน กั้นไว้แดนทางพู้นย้านมันไหลไป กิจกรรมต่อไปก็คือการปลูกบักหุ่งพันธุ์แก้วกลางดงว่าซั้นเนาะ อันที่มัดมัดไว้มันหักนะคะ ลูกอีสันเหยียบ <laughs> ก็ปลูกให้ผัวเบิ่งตอนแรกเนี่ย เอาก็ออกจากถา อ่า กระถางแล้วก็เอาลงจั่งซี้ กดรอบรอบ รดน้ำเร็วเร็ว ผัวข้อยก็ดาย ย้านแต่บ่ได้รด นี่ แก้วกลางดงเด้อค่ะ บ่แม่นหลายต้นเดะ สิจุ่มไว้จั่งซี้มันเป็นง่า เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเลาสิรอดหรือเลาสิยังเนาะค่ะ หรือเลาสิ เอ่อ ไปจั่งใด นี่ก็เลยสอนสามีค่ะ สามสา สามีปลูก เอาปลูกเบิ่งว่าซั้นเนาะ ประสบการณ์ นี่ เลาก็อยากให้เลาเฮ็ดกิจกรรมสิได้ผ่อนคลาย สารความสุขก็สิได้หลั่งเนาะค่ะ อันอื่นบ่หลั่งก็ช่างมันพู้น เราก็เน้นดิน อั่น ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ขี้งัวขี้ควาย
ทุเรียน ทุเรียน
บ้านนี้ลูกสาวเนาะค่ะ
ทุเรียน
กับเมียมักกินบักทุเรียน
ยืนเป็นแต่เมียแต่ว่าไง
ก่อนหน้านั้นพี่มาดามก็มาพูนดินไว้แล้วเนาะค่ะ
ฮะ
พูนดินใส่ขี้งัว ใส่ไอ้ใบก้ามปูใบไผ่ โอ๊ย บรรยายนำก็บ่ทันพ่อใหญ่พู้น เลามายืนชมวิว เลาไปอาบน้ำได้รอบหนึ่งแล้วมายืนชมวิวแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน เรือนพ่อใหญ่น้อย พี่ชายแท้แท้ของพี่มาดามให้เพิ่นมาเบิ่งสวนเบิ่งโคกให้เนาะ แถวทางพู้นเดินเดินนี่เหลียวบ่เห็นปานใดก็แม่นป่าบักพร้าวเด้อค่ะ พี่มาดามปลูกไว้สิบห้าต้น บ่อนพุ่มพุ่มนี่ก็สิเป็นคลองเนาะค่ะ คลองเขียวเขียวที่ลูกสาวผู้ข้าไปเล่น นี่ก็เรือนของน้องลีน่าของพี่มาดาม สิขวมไปฝั่งพู้นเด้อค่ะเพื่อนเพื่อนนี่บัวแตกดีดีผู้ใดสนใจบัวเจ้านี้เด้อค่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปพี่มาดามสิเอาส่งลิงก์ให้บอกเบอร์โทรให้ไปจอง บัวหัวใหญ่หัวงาม แตกซุหัว ปลาก็สิได้ซนนะคะ น้ำก็ดี ก่อนสิปล่อยปลาเราก็เลี้ยงบัวเลี้ยงบ่อนส้นให้มันก่อนเด้อค่ะ มันจั่งสิรอดเนาะ
เฮียนพอนี้หน่อย
สิข้ามไปฝั่งทางพู้นนี่ น้ำใสนะคะ ขัวก็ข้าม นี่ก็เป็นแหนดอกกุหลาบเนาะ จอกกุหลาบรึชื่อหยัง คลอง อ่า ไส้ไก่ทางพู้นเนาะ พอน้ำมันเต็มแล้วมันก็สิไหลมาถ่อเป็นลงบ่อที่พี่มาดามขุดไว้สี่เมตรนะคะ นี่เป็นท่อ เอ่อ เป็นบ่อสระขนาดเล็ก
ไหนไหน
ลูกข้อยอยากเล่นน้ำอยาก
ไหนล่ะยายพี่ฝุ่นดู
อั่น ให้แม่มาเล่นนำค่ะเพื่อนเพื่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเพื่อนเพื่อน อ่า คลิปหน้านั้นพี่มาดามสิมาลงคลิปความทรงจำเกี่ยวกับปลูกบักทุเรียนเนาะค่ะ ก็พากันไปขนหินภูเขามาผสมผสานให้มันใกล้เคียงกับ อั่น ทุเรียนภูเขาไฟค่ะเพื่อนเพื่อนนี่ค่ะ ลูก อั่น ผัวข้อยก็เล่นน้ำดีดี มาก็ฝนบ่ตกเดะ ร้อนหลายเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เรามาปลูกบักทุเรียนภูเขาไฟนำกันนี่ พากันไปซื้อ อั่น อั่น <laughs> ไปเอาหินพะนะค่ะเพื่อนเพื่อนนี่ หินภูเขาไฟ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ